สวัสดีค่ะ วันธิดาคมขำค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้านทุ่งนางแก้ว ที่โรงเรียนนะคะก็มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่านนะคะจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบสาม คนค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้านทุ่งนางแก้ว ได้จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับความร่วมมือจาก นักเรียนครูและผู้ปกครองค่ะ โดยมีฐานการเรียนรู้ ห้า ฐานการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งคือฐานการผลิตพืช ประกอบด้วยการเพาะต้นอ่อนผัก การปลูกผักปลอดสารพิษในแปลง การปลูกผักสวนครัวในภาชนะ การปลูกผักกูด การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ การปลูกตะไคร้ การเพาะเห็ด การปลูกมะเขือ ปลูกพริกขี้หนู มะพร้าว กล้วย แล้วก็ชะอม กะเพราโหระพา คะน้า กวางตุ้ง มะม่วงหิมพานต์ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฐานที่สองนะคะ ฐานปศุสัตว์ประกอบด้วยการเลี้ยงเป็ดไข่ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงไก่พื้นเมืองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฐานประมง หนึ่ง การเลี้ยงปลาในกระชัง สอง การเลี้ยงปลาในร่องสวนยางค่ะ การเลี้ยงหอยขมในท่อซีเมนต์ ต่อไปเป็นฐานที่สี่นะคะ ฐานเคหกิจการเกษตร หรือการแปรรูปอาหารค่ะ เช่น การทำไข่เค็ม ทำการทำผักดอง การทำปลาส้ม การทำกล้วยฉาบ การทำน้ำพริกสมุนไพรค่ะ ต่อไปฐานที่ห้านะคะ ฐานทำปุ๋ยหมัก ก็มีการทำปุ๋ยหมักแบบแห้ง และการทำปุ๋ยหมักแบบน้ำค่ะ ค่ะ จากผลผลิตของกลุ่มยุวเกษตรกรนะคะ ผลผลิตที่ได้เราจะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือการนำไปเป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนนะคะ ส่วนที่สองก็จำหน่ายในโรงเรียนทุกวันศุกร์ค่ะ ส่วนที่สามก็จะออกตลาดไปสู่ตลาดชุมชนในหมู่บ้านค่ะ เงินทุนที่ได้เราก็จะนำมาแบ่งให้นักเรียนส่วนหนึ่ง แล้วก็นำมาหมุนเวียนในโครงการอีกส่วนหนึ่งค่ะ นักเรียนก็จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ได้รับอาหารที่ปลอดจากสารพิษ เพราะเราทำเองผลิตเองแล้วก็ใช้จ่ายเองค่ะ ค่ะ จากผลการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรนะคะ ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้านทุ่งนางแก้วนะคะ ได้รับ รางวัลนะคะ ก็คือกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นค่ะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็รางวัลที่หนึ่งที่ปรึกษากลุ่มเกษตรกรดีเด่นค่ะ ต่อไปก็รางวัลที่หนึ่งสมาชิกยุวเกษตรกรดีเด่นค่ะ ต่อไประดับเขตพื้นที่นะคะ รางวัลชนะเลิศสมาชิกยุวเกษตรกรดีเด่นระดับเขตค่ะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรค่ะ ต่อไปก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกลุ่มยุวเกษตรกร นะคะ ต่อไปก็เป็นรางวัลระดับประเทศค่ะ บุคลากรทางการเกษตรดีเด่นนะคะ ประเภทสมาชิกยุวเกษตรกรอันดับสองนะคะ จากกรมส่งเสริมการเกษตร ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางกลุ่มยุวเกษตรกรของเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคณะทุกท่านนะคะ จากสถาบันการศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจนะคะ จะมาเรียนรู้หรือว่าจะมาศึกษาดูงานได้ทุกเวลานะคะ ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาของเรานะคะ เรามีกลุ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ นักเรียนก็หมุนเวียนกันผลัดเปลี่ยนมาทำงานช่วงวันหยุดหรือช่วงปิดเทอมนะคะ พร้อมที่จะให้ความรู้นะคะ พร้อมที่จะทำแบบให้ทุกคนได้เรียนรู้และสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ ช่วงนี้นักเรียนของเรานะคะ ก็นำโครงการนี้ไปสานต่อที่บ้านนะคะ โดยมีผู้ปกครองชุมชนนะคะ มาศึกษาดูงานบริเวณใกล้เคียงนะคะ หรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียงก็สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้นะคะ ทางคณะคุณครูแล้วก็ทางผอเองก็ยินดีจะให้บริการทุกเวลานะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงโควิดนะคะ ทำเองผลิตเองนะคะ เป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ